กำลังมองหารถยุโรปไว้ใช้งานสักคันหนึ่งงบไม่ถึงล้านอยู่ใช่ไหมคะ วันนี้ผักกาดแนะนำคันนี้เลยค่ะ Mercedes-Benz GLA 250 AMG Dynamic ปี 2016 คันนี้รถบ้านแท้อุปกรณ์ครบ ที่สำคัญเลขไมล์เพียงแค่ 60,000 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ วันนี้เสนอขายในราคา 739,000 บาทนะคะ สนใจดูรถจริงทดลองขับเข้ามาหาน้องผักกาดได้เลยที่วิสารออโต้คาร์สาขากาญจนาภิเษกค่ะ นี่คือ Mercedes-Benz GLA 250 AMG Dynamic ปี 2016 เป็นรถบ้านแท้อุปกรณ์ครบ และที่สำคัญเลขไมล์ 60,000 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ กระจังหน้าเป็นแบบ Diamond Grille Style Sport สุดพรีเมียมค่ะทุกคนค่ะ ไฟหน้าเป็นแบบ LED by Xenon นะคะ สวยเฉียบทุกองศาเลยค่ะ ถัดมาในส่วนของด้านข้างตัวรถนะคะ ได้ล้อ AMG ขนาด 19 นิ้ว ช่วงล่างเป็นแบบสปอร์ต คันนี้สีแดงสีเดิมจากโรงงานนะคะ สภาพโดยรวมของเจ้าคันนี้เกือบ 100%เลย และมาในส่วนของด้านในตัวรถกันบ้างนะคะ ภายในเป็นโทนดำค่ะ เป็นเบาะหนังแท้ พวงมาลัย AMG แบบท้ายตัดสุดเท่ค่ะ มาพร้อมกับหลังคา panoramic sunroof นะคะ เปิดรับวิวได้เต็มตาเลยค่ะ รุ่นนี้มีระบบนำทางมาให้ มีกล้องหลังมาให้ และระบบบลูทูธก็มีมาให้แบบครบทุกฟังก์ชันเลยค่ะ เบาะด้านในเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะคะ เป็นแบบ Memory Seat สภาพด้านในก็คือยังใหม่มากๆเลยนะคะ เลขไมล์60,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ คันนี้ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 14,000 บาทตลอดอายุสัญญาค่ะ และมาในส่วนของห้องโดยสารกันบ้างนะคะ สภาพด้านในก็คือใหม่มากนะคะ เบาะยังใหม่ๆ ยังตึงๆกันอยู่ค่ะ ทุกคนค่ะ สามารถนั่งได้ 3 ท่านแบบไม่อึดอัดกันเลยทีเดียวค่ะ ด้านท้ายตัวรถก็หล่อเหลาเอาการกันเลยทีเดียวนะคะ มีโลโก้ Mercedes-Benz แล้วก็โลโก้ GLA 250 ฝาท้ายเป็นแบบไฟฟ้านะคะ ทุกคนค่ะห้องสัมภาระกว้างมากๆเลยนะคะ รู้สึกว่าเจ้าของเดิมแทบจะไม่ได้ใช้งานอะไรเลยรอยขีดข่วนไม่มีให้เห็นเลย สามารถบรรจุสัมภาระได้หลายใบกระเป๋าเดินทางได้หลายใบกันเลยทีเดียวค่ะขุมพลังของเจ้าคันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์ 2.0 เทอร์โบนะคะ 211 แรงม้า เป็นเกียร์ 7 สปีด ขับมันแล้วก็ประหยัดน้ำมันสุดๆ กันเลยค่ะ ใครที่กำลังมองหารถ SUV ไซส์กำลังดีนะคะ สปอร์ต ขับสนุก ตัวนี้คือคำตอบค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจเบนซ์นะคะ งบไม่ถึงล้านผักกาดแนะนำคันนี้เลยค่ะ วันนี้เสนอขายเพียงแค่ 739,000 บาทนะคะ รถอุปกรณ์ครบเลขไมล์60,000 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะทุกคนคะซื้อสดไม่มี VAT มีเล่มพร้อมโอนนะคะ อยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกเข้ามา มีบริการเซ็นไฟแนนซ์และส่งรถให้ฟรีถึงหน้าบ้านนะคะ สนใจรถ 0863030300 ขอสายน้องผักกาดนะคะ เดี๋ยวน้องดูแลให้เอง แล้วเรามาเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ